สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็มีข่าวด่วนมานะครับก็คือสุดสัปดาห์การ battle มีการอัปเดตแล้วนะครับผม ก็สุดสัปดาห์การ battle นะครับก็จะคือจะเริ่มวันพรุ่งนี้นะฮะ วันเสาร์ที่เก้ากรกฎาคมเวลาเที่ยงคืนเลยเที่ยงคืนไปนะ เออก็นั่นแหละ <laughs> ศูนย์จุดศูนย์ นาฬิกาของวันที่เก้านะนะฮะเลยเที่ยงคืนคืนนี้แหละนะครับจนถึงวันอาทิตย์นะฮะเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นะครับ โบนัสมีอะไรบ้างนะฮะก็จะสามารถเข้า Battle นะครับ ใน Go Battle League เนี่ยได้ยี่สิบเซตนะครับ อ่าเซตหนึ่งจะตีได้ห้าครั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะตีได้ เอ่อกี่รอบอ่ะหนึ่งร้อยรอบนะครับ แล้วก็สามารถใช้ท่าชาร์จนะฮะเอ้ยใช้การ์ด ที เอ็ม ชาร์จเพื่อเปลี่ยนท่าโปเกมอน Shadow ได้นะครับ ก็คือจะเป็นท่า Frustration หรือว่าท่าระเบิดอารมณ์มาแหละนะครับ ส่วนโบนัสนะฮะอีเวนต์นะครับที่ปลดล็อกนะครับ คือแก๊ง Rocket Balloon จะปรากฏขึ้นทุกๆสองชั่วโมง นะครับ รับ Stardust นะฮะ Stardust คูณห้าจากการ battle ในลีกโอ้โหอันนี้เยอะเว้ย นะฮะแล้วก็เพลิดเพลินกับบัตรตีบอสเพิ่มอีกหนึ่งใบต่อวันนะครับก็คือจะได้บัตรตีบอสเพิ่มจากการหมุนเสาหมุนหมุนยิมนะฮะอีกหนึ่งใบต่อวันนะครับ แล้วก็รับ เอ็กซ์ พี เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการตีบอสนะครับ ปกติตีบอสได้เท่าไหร่สมมติตีได้หมื่นหนึ่งก็ได้หมื่นห้าป่ะอ่านะครับ ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะ เอ็กซ์ พี ผมจำไม่ได้นะครับรับชิ้นส่วนลึกลับสองชิ้นจากการเอาชนะลูกสมุนแก๊งล็อกเก็ตนะครับชิ้นส่วนลึกลับก็คือเวลาเราตีเนี่ยเราจะได้ชิ้นส่วนมาอันหนึ่งใช่ไหมแล้วก็สะสมให้ครบห้าเอ้ยหกอันแล้วถึงจะไปตีอ่า อะไรนะ ตีคลิปอาหล่อเซียร่าได้นะครับ แต่อันเนี้ยก็คือตีเสาลูกสมุนปุ๊บได้สองอันเลยนะครับ รับ Stardust เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการเอาชนะลูกสมุนแก๊งล็อกเก็ตนะครับ อ่าอันนี้ก็จะได้ Stardust เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากการตีเสาดำมาแหละนะครับเสาดำที่เป็นลูกสมุนนะลูกกระจอกนะครับ แล้วก็เผชิญหน้ากับโปเกมอนในตำนานนะฮะในรางวัลการเผชิญอันดับที่สิบหกขึ้นไปโอ้นะฮะเนี่ยใครอยู่ rank สิบหกก็ จะมีโอกาสได้เจอโปเกมอนในตำนานนะถ้าชนะสามครั้งนะครับ แล้วก็ ปลดล็อก Ultra ย้อนอดีตนะครับ ก็คือ ถ้าเราพัฒนาร่างนะฮะโปเกมอนเหล่านี้นะฮะฟูจิกิดาเนะเนี่ยไปจนถึงซึทาจะเนี่ยนะครับ หรือว่านาเอเตอร์พวกนี้นะครับ ไปเป็นร่างสามเนี่ยนะครับ พวกนี้จะได้ท่าพิเศษใน Community Day นะครับ ท่า Hard Pan หรือว่า Fancy Pan นะครับ อ่าอันนี้ใครอยากได้ก็ หาเอานะครับ แล้วก็โปเกมอนไฟเหล่านี้นะครับ พัฒนาร่างจนถึงร่างสามแล้วจะได้ท่า Blast Burn นะครับ นี่ นะฮะ ต้องพัฒนาร่างนะ นี่ใครอยากได้ Blast Burn โปเกมอน อะไรอ่ะ ลิซาดอนอะไรพวกนี้นะครับ ก็ได้แล้วนะฮะ แล้วก็ปืนใหญ่พลังน้ำนะฮะ หรือว่า Hydro Cannon นะครับ ก็ นี่ฮะ อะไรนะ ใครรออยู่มาแล้วนะครับนี่นี่ปืนใหญ่พลังน้ำมาแล้วนี่ด้วยโคจามะด้วยนะสองตัวนี้เด่นมาก รวมถึงตัวนี้ก็ใช้ได้นะอ่านะครับ ก็พัฒนาไปเป็นร่างสามนะฮะ แล้ว พิเศษนะครับฮิโตคาเงะนะฮะ เมื่อพัฒนาไปเป็นร่างที่สามแล้วเนี่ยนะครับ นอกจากจะได้ท่า Blast Burn ยังได้ท่าลมหายใจมังกรนะฮะ อ่าก็อะไรอะ Dragon Breath ป่ะอ่านะครับ ก็ อ่า ทำไมต้องเป็นท่าแรกลมหายใจมังกร เพราะว่า ลิซาดอนเนี่ยนะฮะมันมันสามารถพัฒนาร่างเป็นเป็นร่างที่มีธาตุมังกรได้ใช่ไหมฮะที่เป็นเมกา นะครับ ก็ตามนี้ครับผม สองวันนะฮะวันเสาร์วันอาทิตย์เท่านั้นนะฮะ แล้วก็จะมีงานวิจัยพิเศษเกี่ยวกับซากากินะครับ คือปกติซากากิเนี่ยถ้าเราจะตีเนี่ยเราต้องทำงานวิจัยอยู่แล้วนะครับ ทำเสร็จแล้วก็ได้ Super Rocket Radar เพื่อไปตีซากากินะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะทำแต่เช้าเลยนะฮะ แล้วก็ช่วยลาอ่าช่วยลาติโอสอันนี้พูดไปแล้วเนาะ แล้วก็โปเกมอนใหม่นะครับโปเกมอน Shadow ตัวใหม่ นะครับอ่ะประมาณนี้ครับข่าวสั้นๆนะฮะใครจะเปลี่ยนท่าโปเกมอนนะฮะที่เป็น Shadow ก็เปลี่ยนได้วันพรุ่งนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ หลังเที่ยงคืนวันนี้เลยนะครับ แล้วก็โปเกมอน starter เหล่านี้นะครับ พัฒนาไปเป็นร่างสามจะได้ท่าพิเศษของ Community Day นะครับ แล้วก็มีโบนัสตามนี้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับมาอัปเดตสั้นๆพรุ่งนี้ออกไปเล่นกันเยอะๆดีกว่านะครับพรุ่งนี้ผมมีดูหนังด้วย <laughs> ก็มีวันอาทิตย์เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะตื่นแต่เช้านะฮะแล้วก็ไล่ทำ quest ซากากิให้แล้วก็เอามาอัปโหลดดีไหมฮะอ่ะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีอ่าอ่าตัวตีตัวลาติโอสนะครับ อ่าตีตัวลาติโอสเนี่ยใช้ เซตเดียวกับที่ผมเคยทำไว้ได้เลยนะครับตัวนี้ไม่มีท่า charm ด้วยง่ายกว่าเดิมอีกนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ